การก้าเกี่ยมตลาดนัดบุญสวงเหือทาวัตจันทร์2005นคกนหลวงเวียงจันทร์ได้เริ่มมีบรรยากาศคืกคืนแล้วนี่แมนภาพการก้าเกี่ยมสถานทีขายเครื่องอยู่บริเวณทาวัตจันทร์เพื่อต้อนหับงานบุญประเพณีที่สําคัญที่สุดของสาวเวียงจันทร์นั่นคือบุญสวงเหือทาวัตจันทร์ประจําปี2005ที่กําลังจะมาฮอตในวิวัยนี้บรรดาหันค้าและผู้ประกอบการกำลังเล็งมือตั้งห้านประดับประดาสำหรับตลาดนัด เห็นแล้วรู้สึกถึงความมวลซืนและความตื่นเต้นที่กําลังจะเกิดขึ้นแท้ๆเป็นโอกาสดีสําหรับทางพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนที่จะได้เที่ยวสมและซื้อเครื่องภาคส่วนเกี่ยมพร้อมของตลาดนัดและเวทีการแสดงจะเห็นว่าบูได้มีแต่้านไข่เครืองเท่านั้นแต่ยังมีการติดตั้งโครงสร้างเวทีและ้านไข่เครืองแบบถาวรที่อยู่แคปมของอีกด้วยบรรดาพนักง,งานกำลังเหตเวียกกันอย่างคุ้นเคียวเพื่อให้งานออกมาสมบูรณ์แบบทีสุด บริเวณแคมทางนี้เป็นที่ตั้งของตลาดนัดที่เต็มไปด้วยห้านขายเครื่องต่างๆเสื้อผ้าเครื่องหัตกรรมและสินค้าอื่นๆจะมาเต้าโฮมกันอยู่ที่นี่เป็นจุดที่ผู้คนจะมาเดินลินสมตลาดและซื้อเครื่องสิ่งที่โดดเด่นคือเวทีการแสดงขนาดใหญ่ที่กำลังถึกประกอบขึ้นเวทีนี้พร้อมแล้วที่จะเป็นศูนย์กลางข้อม,มูลซืนมีการแสดงดนตรีศิลปะวัฒนธรรมและกิจกรรมต่างๆตลอดคืน